คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนณงาน WGP Deluxe Season สาม ที่ The Mall บางกะปิครับมา Stand Up Vanguard โดยในแมตช์นี้เป็นแมตช์ของคุณคิมที่เล่นบาฟซาก้าครับ และคุณบุ๊กที่เล่นแบงค์ไมครับ โดยเป็นฝั่งของคุณบุ๊กที่เริ่มก่อนครับ และทำการ ride เป็นโฮโลแรปเตอร์และผ่านครับ ฝั่งของคุณคิมครับชาร์จสาม Energy ครับ คุณคิมทิ้งเป็นทริกมูนครับ และก็ทำการ ride เป็นนโมกะอนูครับ แน่นอนว่ากด skill ตัวเริ่มจั่วหนึ่งก่อนครับ แล้วก็กด skill ของนโมกะอนูครับ soul blast อหิงสาสุราครับเพื่อที่จะหยิบดียาวากับพุทธนาถอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือครับ เพราะว่าเริ่มหลังเลยหยิบได้สองใบนั่นเองนะครับผม อ่าฉับฉับฉับนะครับ และจะหวดไปเลยไหมอ่ะขอซินดี้มาครับ และก็ แปดพัน หวดเลยครับ คุณบุ๊กเลือกที่จะไม่ป้องกันครับ และก็เช็คครับเป็นสมุดปัทมาครับ คุณบุ๊กได้ไม่เช็คเป็น cri ครับทำให้ไม่เข้าครับ และผ่าน turn ครับ เข้า turn คุณบุ๊ก stand draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณบุ๊กทำการทิ้งแบงค์ไมครับ และ ride เป็นเวเกนแฟงครับ skill โฮโลแรปเตอร์ครับ เปิด top deck สามใบครับ และแน่นอนว่าคุณบุ๊กเลือกที่จะเอาการ์ดสองใบเข้า soul ครับคือคอลัสซัสกับอัลเคมิสครับ และ critical trigger กับใต้กองถ้าเอาเข้าสองใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งครับ จากนั้นก็ให้เวแกนแฟงโจมตีแล้วครับ หมื่น ใส่ที่ vanguard ครับ แน่นอนว่าคุณคิมเลือกที่จะไม่ป้องกันครับ และเช็คครับเป็นเกรดสองคีออนครับ แต่คุณคิมได้ไม่เช็คเป็น over trigger ครับ และเข้า turn คุณคิม stand and draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณคิมเลือกทิ้งเป็นรุทนาถครับ และทำการ ride เป็นฮาริพาตาบาราดครับขยับซินดี้ลงมาครับ และทำการ call อภราครับ skill อภราเมื่อลงจากมือครับ เปิด top deck ห้าใบครับ และเอาอาวุธหรือ dress boost หนึ่งใบนะครับ โมลง drop ครับ เอา overdress ด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเลือกโมเป็นทริกมูนอีกหนึ่งใบครับ แน่นอนว่าคลิปนี้ครับถ่ายทำก่อนใช้งาน banlist เดือน เก้า นะครับทำให้สามารถใส่ทริกมูนได้ถึง สี่ ใบนะครับ อ่ะตัดก่อนครับฉับๆนะครับ จากนั้นทำการ call อุกุมชาติครับ skill ครับจ่ายสาม Energy ครับทิ้งอาวุธบนมือ หนึ่ง ใบครับ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบครับ ซึ่งอุกุมชาติต้องลงจากมือเท่านั้นนะครับ ถึงจะกด skill นี้ได้ครับ อ่ะจั่วสองครับ หลังจากที่ทิ้งพุทธนาถไปนั่นเองนะครับผมทำการ call ซินดี้มาอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็ไม่รอช้าครับ จะ boost เลยไหมอัพเบือนซินดี้ไป call ข้างอุกุมชาติครับ และก็เอา หมื่น ตีใส่ vanguard ครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กเลือกที่จะไม่ป้องกันครับ เช็คเป็น cri ครับ cri van พลังซินดี้ครับ คุณบุ๊ก damage เช็คครับเป็น cri ครับ all van ครับ และก็โคลาซัสครับ แน่นอนว่าเจ็บ trig ไปเมื่อกี้ครับทำให้ไม่มีเลนไหนตีเข้าเลยครับ เพราะว่า van ยืนอยู่ที่ สองหมื่น ครับ เพราะว่าทุกเลนของคุณคิมตีแค่ สิบแปด ครับทำให้คุณคิมต้องผ่าน turn ครับก็ turn คุณบุ๊กครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ คุณบุ๊กทำการทิ้ง critical trigger ครับ และ ride เป็น Blank Mine Nexus นั่นเองนะครับ skill ของเวแกนแฟงครับ เปิด top deck สามใบครับ แน่นอนว่าเอาเข้าทั้ง สาม ใบเลยครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเอาเข้า สอง ใบหรือมากกว่าครับ ก็สับกองครับ และจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมปึ๊บ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดยืน van เป็น Blank Mine Nexus ก็จำเป็นที่จะต้องมี Blank Mine ร่างแรกใน soul ครับ ถึงจะกด Divine Skill ได้ครับ ต้องมาลุ้นแล้วกันนะครับว่าคุณบุ๊กจะมีวิธีอะไรเอา Blank Mine มาครับ เฮ้ย call เกรดสองคีออสของบล็อกห้าครับ การ์ดโคตรเก่าครับ skill ครับ soul blast จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับ เอาเป็นโคลอสซัสครับ แน่นอนว่าตอนนี้คุณบุ๊กกำลังนับการ์ดใน soul อยู่ครับ และจากกด skill ของโคลอสซัสต่อเลยครับ เมื่อถูกยัดเข้า soul จากความสามารถการ์ดครับ เอามันไปบายคว่ำและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับไอ้เทคนี้ต้องมี van เป็น Blank Mine ด้วยนะครับ จากนั้น skill ของซามูครับ ซี บี หนึ่ง เปิด top deck สามใบครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กเลือกที่จะยัดเข้า สอง ใบครับ และที่เหลือกลับ deck และสับกองครับ ถ้ายัด หนึ่ง ใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งครับ และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มีโคโลซัสอีก หนึ่ง ใบด้วยครับ ก็เท่ากับว่าก็จะได้บายความอีกรอบและจั่วหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ อ่าแน่นอนว่ากดเทคโคโลซัสก่อนปึ๊บไป และจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบครับ อ๋อจั่วสองเลยครับ ลืมไปครับ skill ของซามุกนะครับ ก็คือถ้ายัดหนึ่งใบหรือมากกว่าครับ ก็สับกองจั่วด้วยนั่นเองครับเท่ากับว่าเราได้มือคืนมาสองใบเลยนั่นเองครับสำหรับคุณบุ๊กในรอบนี้ครับ พอเวลโรครับ skill เวลโร soul charge หนึ่งครับ โอ้โห ชาร์จติด Blank Mine ด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้สามารถกด Divine Skill ได้แล้วครับ แล้วก็กด skill ของเวลโรเพิ่มเติมครับ ซี บี หนึ่ง ครับ ถ้า van เป็น Blank Mine นะครับ จะ call การ์ดหนึ่งใบจากใน soul ลงช่อง rear guard ได้ครับ มาดูซิว่าคุณบุ๊กจะ call อะไรลงมาครับแม้เรียกได้ว่าแบบป๊อกมากๆครับ soul charge Blank Mine ครับทำให้ตอนนี้จากที่ต้องลุ้นว่าจะมี Divine Skill ไหมกลายเป็นมีครับ และ call เป็นตัว search set order ครับ ใช้งาน skill ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ soul blast หนึ่งครับ และเอาออเดอร์เจกบูทจากใน deck นะครับมาเซตได้เลยนั่นเองนะครับผมปึ๊บจากนั้นสับกองครับโหเรียกได้ว่าแบบแม่ดูซิว่า turn นี้จะทำได้ถึงบายแปดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้ไฟเลกลิสต่อเลยครับ เปิด top deck ห้าใบครับ และ call การ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่เกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับ จะ call อะไรลงมานะครับ call เป็น Ace Unit ครับ โอ้โห โคตรป๊อกนะครับ อ่ะ สับกองก่อนนะครับ คือแบบหืมเรียกว่าเทพมากครับ ตั้งแต่ soul charge ติด Blank Mine แล้วครับ จากนั้นใช้งาน skill ของวาลักครับ Ace Unit นะครับ จ่ายสาม Energy เปิด top deck เจ็ดใบครับ และเอาการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นเข้า soul ครับ จากนั้นก็เลือก call การ์ดจากใน soul ของเราหนึ่งใบลงช่อง rear guard ครับ ดูแล้วเหมือนผมเห็นจักเกอร์สองใบครับ ยัดจักเกอร์ครับ เป็นของซับใบใหม่ของ Blank Mine ครับ ในบล็อกสิบนะครับ มีเทคคล้ายๆกับโคโลซัสครับ ถ้าโดนยัดจากความสามารถการ์ดครับ ก็จะเอามันไปบายคว่ำได้ครับ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้จั่วนะครับ แต่ว่าจะเลือกปัดพาวได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ยัดไปครับ แล้วก็ใช้งาน skill ครับของจักเกอร์ครับ เอาแต่ก่อนใช้งาน skill ของจักเกอร์นะครับ ก็ต้อง call การ์ดจาก soul ลงช่อง rear guard นะครับ จาก text ของ Ace Unit นั่นเองนะครับ คุณบุ๊กก็ทำการเช็คเลยนั่นเองนะครับผม คุณบุ๊กเหมือนกำลังจะเลือกครับว่าจะ call โคลอซัส อ่ะเลือก call โคลอซัสมาเลยครับ ชึบแล้วก็หยิบโคลอซัสเข้าหน้าครับ หลังจากกด skill ของ Ace Unit เสร็จนะครับก็ skill ของจักเกอร์ต่อเลยครับเลือกชี้ให้สามมูปัดอีก ห้าพัน ครับเพราะตอนนี้ bind zone ยังไม่ครบ สี่ ใบนะครับก็ยังไม่ปัดมือนะครับแล้วก็ใช้งาน skill ของ Blank Mind Nexus ต่อครับเอาการ์ดจากใน soul เรา สี่ ใบไป bind ในสภาพคว่ำครับ จากนั้นอีกฝ่ายต้องเลือกการ์ดของตัวเอง สอง ใบไปบายในสภาพคว่ำนั่นเองครับแน่นอนว่าคุณคิมเลือกเป็นซินดี้สองตัวเลยครับ จากนั้นครับ Blank Mind Nexus ครับจะเลือกได้ว่าจะจั่วหนึ่งหรือเอาการ์ดจากในใบคว่ำของตัวเองนะครับหยิบขึ้นมือครับแน่นอนว่าเลือกที่จะเป็นจั่วหนึ่งครับ แล้วก็แปะเป็นออเดอร์แจก boost อีกรอบนึงครับทำให้ตอนนี้เกรดสองข้างหลังสองตัวจะสามารถ boost ได้แล้วนั่นเองนะครับผม และตอนนี้ bind zone ของคุณบุ๊กนะครับมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดใบครับถ้าโคโลซัสตีไปก็จะเป็นแปดพอดีครับ ก็พูดง่ายๆนะครับก็คือกด Divide Skill ได้นั่นเองนะครับผม อ่ะจะเข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยไหมครับ เพราะตอนนี้ Blank Mind Nexus ตีมันจะบวกหมื่นหนึ่งนะครับอ่ะโคลอซัสออกก่อนครับยี่สิบสามครับไม่ใช่สิยี่สิบแปดครับเพราะมี Blank Mind ใน soul ด้วยนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็ boost ไปเลยครับ โดยเลนนี้จะออกทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน ครับ แน่นอนว่าคุณคิมเลือก take ก่อนหนึ่ง damage ครับเป็นซินดี้ครับ skill ของโคลอซัสครับเข้า soul ครับเพราะว่าเมื่อตีปัดหมื่นมันจะเข้า soul ครับแล้วก็ text ของโคลอสเองครับก็เอาไปบายความและจวนหนึ่งครับแล้วก็ Blank Mind Nexus ครับตีครับและกด Divide Skill เลยครับบายครบแปดครับ Critical บวกหนึ่งอีกฝ่ายไม่สามารถเล่นหรือ call พี จี ได้ครับและแน่นอนครับว่าจะลบความสามารถของฮาริพาตาบารัตด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอ้ลบความสามารถนี้จะส่งผลยันจนจบ turn อีกฝ่ายครับพูดง่ายคือถ้ากลับมา turn คุณคิมและคุณคิมก็ทิ้ง ride เป็นบัฟซาก้าอยู่ดีนั่นแหละครับแต่แน่นอนว่าเมื่อ ride เป็นบัฟซาก้าแล้วจะไม่สามารถใช้เทคเมื่อโดน ride ทับของฮาริปตาบารัตได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าแบงค์ไมก็ตีสอง cri นั่นเองนะครับผม ไม่รู้ว่าคุณคิมจะกาดไหมนะครับ ดูเหมือนว่าคุณคิมจะปาเป็น หมื่นห้าพัน กับ ห้าพัน และ intercept ครับ ปากาดทั้งหมด เป็น สามหมื่นห้าพัน ครับ ดูเหมือนว่าคุณคิมจะเปลี่ยนใจนะครับ กลับมาก่อนกลับมาก่อนนะครับ ปาเป็น หมื่นห้าพัน สองใบเลยครับ เป็น สี่หมื่น ครับ สองลูกเข้าครับ เช็คครับ เป็น heal trigger ครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กฟื้นฟูหนึ่ง damage ครับ ออกแบงค์ไม้ครับ โอ้แล้วก็บอร์ดครับโอ้โหเกือบแล้วนะครับ แล้วก็สามมุกตีครับอยู่สามมุกใจสาม Energy ครับ ถ้าอยู่ในนี้นะครับ มี critical เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี cri เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็จะสามารถจ่าย สาม จี ปัด ห้าพัน และบวกอีกหนึ่ง cri ได้ครับ และรวมจากเวลโรกนะครับ โอ้โห เวลโรกก็แรงนะครับ แน่นอนว่าคุณคิมก็ไม่ต้องถามพลังครับ ปล่อยเลยครับ เป็นบอร์ดคู่ครับ จากนั้นผ่าน turn ครับ และเข้า turn ของคุณคิมครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ แล้วก็ทำการทิ้งดียาวาครับ แล้วก็ ride เป็นบาฟซากาอักซายาครับ และกำลังจะกด skill ฮาริปตาบาราแต่คุณบุ๊กเบรกไว้ก่อนครับ เพราะว่าโดนลบเทคจาก ดี วาย skill ของ Blank Mine Nexus นั่นเองนะครับ ทำให้ไม่มีความสามารถในการโม่อาวุธของฮาริปตาบาราและก็เสียโควต้าในการติดอาวุธด้วยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า turn นี้คุณคิมนะครับก็แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่ารอบนี้จำเป็นที่จะต้องติดสดจากมือครับ และก็ใช้งาน skill ของบาฟซาก้าในการติดครับ แน่นอนว่าคุณคิมเลือกที่จะใช้งาน skill ของบาฟซาก้าในการติดก่อนครับ เอามือหนึ่งใบเข้า soul แล้วเอาอาวุธจาก drop หนึ่งใบไปติดครับ เลือกติดเป็นพุทธนาถครับ skill ของพุทธนาถเมื่อโดนติดครับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จั่วก่อนครับ จากนั้นทำการ call ทริกมูลจากบนมือครับ แล้วก็ติดดาบสดจากมือครับ ซี บี หนึ่ง ครับ ปัดแถวหน้า ห้าพัน ครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของรับสกาอักษยาครับ ชาร์จหนึ่ง Energy ครับ เป็น เจ็ด หน่วยครับ และจากนั้นครับก็จะทำการชุบการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากในหลุม หรือเอาเวลลอดมาทำการ overdress ได้ครับ แน่นอนว่าเลือกชุบเป็นทริกมูนครับ skill ทริกมูนครับเมื่อมาลงแถวหลังช่องกลางนะครับ แล้วก็ลงมาจาก drop zone จะได้หงาย dam หนึ่งครับ แต่แน่นอนว่าดูเหมือนคุณคิมจะลืมครับ และกด skill ของรับซาก้าอักษยาครับ soul blast สองสัตว์แถวหน้าครับ และ van บวกอีกหนึ่ง cri ครับ แน่นอนว่าเลนแรกนะครับ คุณคิมให้อุกุมชาติกวดก่อนครับ ออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ แน่นอนว่าปาหมื่นห้าไปเลยครับ จากนั้นครับ skill ของบราฟซาก้าอักษยาครับตีครับ แน่นอนว่ามันจะตีออกอยู่ทั้งหมด อ่าตัวที่มูลเป็น สองหมื่นห้าพัน ครับ เป็น สามหมื่นแปดพัน สี่สิบสาม สอง cri สาม drive ครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กปา over ไปเลยครับ และปาอีก หมื่นห้าพัน ครับ สองลูกเข้าครับ เช็คครับ ดอกแรกเป็น cri ครับ อ๋อ อุกุมชาติครับ second check ครับ เป็น front ครับ แถวหน้าปัดหมื่นครับ แล้วก็ third check ครับ เป็นอภาราครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของอุกุมชาติครับ ซี บี หนึ่ง ครับ และลุกตัวเองลงมาครับ ให้อภาราออกก่อนครับ ตอนนี้อภารานะครับจะออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ ส่วนอุกุมชาติโคตรแรงครับ มันจะเป็น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่น ครับ หกหมื่นสองพัน คีครับข้างอุกุมชาตินะครับ แล้วคุณบุ๊กปา front ไปเลยครับแล้ว หกหมื่นสองพัน คีตีครับ คุณบุ๊ก damage check สองใบนะครับเป็น cri กับตัวซับคีออสบล็อกห้านะครับ และดาบหลุดและจบ turn ครับเข้า turn คุณบุ๊กครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ ดูเหมือนว่าคุณบุ๊กจะไม่มีเพอนะครับแล้วก็ขยับ Ace Unit ขึ้นหน้าครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กทำการเช็คการ์ดใน soul ครับแล้วก็ทำการ call ซับคีออสใบเดิมครับ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เอาการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเข้า soul ครับ เลือกเอาจักเกิลเข้าครับแล้วก็ skill ของจักเกิลนะครับ คือรอบนี้คือมีบาย เกินแปดแล้วแน่ๆครับก็คือยังก็คือมันจะปัดหมื่นได้นั่นเองนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าคุณบุ๊กจะปัดหมื่นตัวไหนครับ คุณบุ๊กบอกขอคิดสักครู่ครับ คุณบุ๊กเลือกที่จะปัดหมื่นให้กับวาลักครับ Ace Unit ของเรานะครับ แล้วก็ทำการ call เอลาโบเรจากบนมือครับเปิด top deck สองใบครับ หนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบใต้กองครับ เลือกหยิบอัลเคมิสเข้านะครับ จากนั้นครับใช้งาน skill ของ Blank Mind Nexus ครับแน่นอนว่า skill ของ Blank Mind Nexus สามารถเอาการ์ดที่มีคำว่า Blank Mind ในชื่อการ์ดไปบายแทนได้ครับ แล้วก็ทำการนับการ์ดใน bind zone นะครับก็ตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบใบครับจะบวกไป สองหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับ Blank Mind นะครับแล้วก็ rear guard แถวหน้าจะปัดอีก ห้าพัน ด้วยนั่นเองนะครับอ๋อยังไม่ปัดครับเพราะว่าตอนนี้ Blank Mind ไปบายแล้วนั่นเองนะครับทำให้คุณบุ๊กต้องหาวิธีที่จะเอา Blank Mind เข้า soul ก่อนนะครับถึงจะปัด rear guard แถวหน้า ห้าพัน ได้ครับ ซึ่งปัดทันนะครับเพราะว่าไอเทคปัด rear guard แถวหน้า ห้าพัน เป็น text con นั่นเองนะครับผม และดูเหมือนว่าคุณบุ๊กนะครับจะเลือกที่จะ call การ์ดจากในใบลงมาครับและเลือก call เป็นซามุกครับ และกด skill ของซามุกต่อเลยครับเปิด top deck สามใบครับ และเลือกเอาเข้าแค่เวลโรครับเนื่องจากเอาเข้าหนึ่งใบหรือมากกว่าครับก็คือจะสามารถที่จะเลือกจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ครับแต่ก่อนอื่นสับกองก่อนนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กเลือกที่จะจั่วนะครับ รอคุณคิมทำการตัดกองก่อนแต่ว่าคุณคิมบอกว่าขอคิดก่อนครับว่าคุณคิมจะเอาการ์ดสองใบใบไหนไปบายครับ คุณคิมเลือกเป็นทริกมูนกับอภาราครับขอเลือกที่จะเก็บตัวเวฟไว้นะครับและก็แน่นอนว่าคุณคิมก็ทำการตัดกองให้คุณบุ๊กครับและคุณบุ๊กก็ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ทำการ call ซับแบงค์ไมล์นะครับตัวนี้เป็น promo ครับเมื่อลงมาจะห้าม intercept ได้ครับและเมื่อมัน boost ครับจะสามารถเอาเข้า soul ได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กไม่รอช้าครับให้แบงค์ไมล์เน็กซัสขวดก่อนเลยครับ สี่สิบหก นะครับ สองไดนะครับผม แล้วก็ไอออเดอร์แจกบุญนะครับ ก็ชี้เวลโลกนะครับ ไม่รอช้าครับ กด skill ของพุทธนาถก่อนครับ เป็น สามหมื่นสามพัน ครับ เป็น ห้าสิบสาม ครับ แล้วก็ Defensing Law ครับ เป็น หกสิบสาม ครับ สองไดเข้าครับ เอ้ย มิดแล้วปะน่าจะมิดเลยนะครับ โอเค First check ครับ จะเช็คเป็น front ครับแต่หน้าปัดหมื่นครับ แล้วก็เจ้าวาลักตีครับ แล้วก็บูชเชอร์บูทครับ แล้วก็รวมจาก front trigger ด้วยนั่นเองนะครับ และรวมจากเทคของวาลักเองครับที่ตีปัดห้านะครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของบูชเชอร์ครับ เอาแบงค์ไมล์เข้า soul ครับ ทีนี้ rear guard แถวหน้าก็จะปัดเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ด้วยครับ โดยสิริรวมแล้วจะพลังทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับ ส่วนข้างเวลโลกนะครับ ที่จะ boost ให้กับซามูครับ ก็แรงพอๆกันครับ แต่ข้างนั้นสองคีครับ ข้างนี้คีเดียวนะครับ แน่นอนว่าคุณคิมเลือกที่จะปล่อยก่อนครับ เป็น พี จี ครับ และข้างซามุกตีครับ จ่าย สาม จี ครับ บวกหนึ่งคีไปเลยครับ ข้างนี้ โอ้โห แรงมากครับ บอกเลยนะครับ แน่นอนว่าคุณคิมเตรียมการ์ดบนมือไว้การ์ดเลยครับ ให้เป็น หมื่นห้าพัน สองใบครับ แล้วก็ front shield สองหมื่นครับ แล้วก็จบ turn เลยครับ ปากาไป หกหมื่นสามพัน นะครับเมื่อกี้ แล้วเข้า turn นะครับ Stand and Draw ครับ ชาร์จสาม Energy เป็น สิบ หน่วยครับ คุณคิมทำการ Persona ไรครับ เป็นบราฟซาก้าอักษยาครับ เหมือนคุณคิมเห็นแล้วครับว่าจี้ตัวเอง สิบ หน่วยครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะจ่ายเจ็ดจั่วเลยครับ ทำการติดตะบองครับ แต่ดูเหมือนคุณคิมจะมึนนะครับ ความจริงแล้วตะบองคือไม่ต้องกด ซี บี ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า คุณคิม ซี บี ให้ตะบองไปแล้วนั่นเองครับ แล้วก็ทำการยิงเวลโลครับ เพราะข้างเวลโลมันแรงนะครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของรับสกาอักษยาครับ เอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับ และเอาอาวุธหนึ่งใบมาติดครับ เลือกติดเป็นดาบครับ เพื่อที่จะปัดแถวหน้าอีก ห้าพัน ครับ แต่ว่าตอนนี้แถวหน้ารวมเพลแล้วก็จะปัดไป หมื่นห้าพัน ด้วยกันครับ แต่ว่าบรับสกาอักษยามันจะปัดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ด้วยนั่นเองครับ แต่ว่าข้างบรับสกาอักษยานะครับ มันจะตีออกอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ไม่นับ boost แล้วครับ จากนั้นครับจ่ายสาม Energy ครับเมื่อเห็นการติดอาวุธครับเทของอัมพาราใน drop ครับจะโดดลงมาได้ครับจาก drop zone ครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอัมพารานะครับ แล้วก็ไปเลือกกดชาร์จหนึ่ง Energy ของบาร์ก่อนเลยครับเลือกชุบเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบลงช่อง rear guard ครับเลือกชุบเป็นคลิกมูนทับคลิกมูนครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของคลิกมูนเพื่อที่จะหงายหนึ่ง damage ครับ ดูเหมือน turn นี้คุณคิมยังไม่ลืมนะครับอ่ะหงายเลยครับ แล้วก็ทำการ overdress เป็นเวลลอดครับ แล้วก็ทำการกด skill ครับ ซี บี หนึ่ง ครับเอาอาวุธสองใบครับหนึ่งใบไปติดและหนึ่งใบเข้า soul ครับ เลือกติดเป็นดาบซ้ำอีกรอบครับและเอาตะบองเข้า soul ครับ ไม่ใช่งาน skill ของบรับสกาอักเซียครับสาดแถวหน้า van บวกหนึ่งคีครับ แล้วก็ไดโนเฟสครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ อุกุมชาติจะออกอยู่ที่ สามหมื่น vanguard ครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กเลือกที่จะปล่อยครับเช็คเป็น heal trigger ครับ heal ได้ครับอ่ะฟื้นฟูหนึ่ง damage ก่อนครับ แล้วก็ข้างบัฟซากาอักษยาตีครับ เวลลอดเดรสวูดครับปัดแถวหน้าอีกหนึ่งหมื่นครับ ตอนนี้ก็โอ้โหแรงอยู่นะครับ มันจะเป็น สองห้าสามหมื่นห้านะครับ สี่หมื่นแปด ห้าหมื่นหก สองคีสามไดครับ อันนี้ผมรวมให้แล้วครับ ส่วนข้างอุกุมชาตินะครับมันจะตีออกอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน หรือ ห้าสิบสามเนี่ยครับผมจำไม่ได้แล้วครับมา triple drive ครับโอ้โหไดโนเฟสทริกมูนแล้วก็อุกุมชาติครับ ซี บี หนึ่ง ครับอุกุมชาติลุกมาครับ โดยเลนของอุกุมชาตินะครับจะพลังรวมทั้งหมดนะครับ ห้าหมื่นสามพัน ครับ เพราะว่าเทคของไดโนเฟสนะครับถ้าเกิด แถวหน้าอีกฝ่ายนะครับไม่มี rear guard นะครับในคอลัมน์เดียวกับมันนะครับจะปัดอีก ห้าพัน ด้วยครับและถ้า van เราเป็นสามด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัว boost สิบสามเลยนะครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กกล้าไหมครับ front สองหมื่นครับเป็น สี่หมื่นสามพัน ครับแล้วก็ห้าสิบแปดครับแล้วก็ผ่าน turn ครับก็เดินคุณบุ๊กครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ แน่นอนว่าคุณคิมบอกว่าขอกด skill ของไดโนเฟสครับตอนจบ turn ครับเมื่อจบ battle นี้มัน boost ครับถ้าเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่ายครับหรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ครับจะสามารถที่เอามันไปบายได้ครับและเปิด top deck ห้าใบครับและเลือกหยิบ normal unit เกรดสองหรือสูงกว่าได้หนึ่งใบครับหรือหยิบ normal unit ที่เป็นเผ่าไดโนดราก้อนที่ไม่ใช่ Sentinel หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับจากนั้นสับกองครับ จากนั้นก็เข้า turn คุณบุ๊คครับคุณบุ๊คก็ต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าจะเล่นไงต่อครับ ก่อนหนึ่งครับ กด skill ของเวลโลครับ soul charge ซี บี call ครับ call เป็นอัลเคมิสครับ จากนั้น skill ของแบงค์ไมเน็กซัสครับ เอาแบงค์ไมร่างแรกไปบายครับ แล้วก็ทำการนับ bind zone สักครู่นะครับ อ่ะหนึ่งหมื่นสองหมื่นนะครับสองหมื่นห้าเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับ คุณบุ๊กเลือกที่จะเอาการ์ดจากใน bind zone นะครับ เลือกหยิบนะครับ เพราะว่าดูจาก deck แล้วนะครับ ไม่น่าจั่วนะครับ น่าจะเลือก call มากกว่านะครับ แน่นอนว่า คุณคิมก็ทำการบายอุกุมชาติไปครับ ส่วนเบลลอนยังอยู่ครับ แล้วก็เลือก call เวลโลลงมาครับ skill เวลโลครับ soul charge หนึ่งครับ และจะเลือกบาร์คอไหม ดูเหมือนจะไม่เลือกบาร์คอนะครับ แล้วก็ call คีวานิลาลงมาครับเพราะตอนนี้ข้างเวลโลกนี่ ไม่แรงครับบอกเลยนะครับ เวลโลกตอนนี้จะตีออกอยู่ที่ สามหมื่นนะครับ สามหมื่นแปดนะครับ จะ boost เลยไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ หรือมันจะตีเพียวๆไปที่ สามหมื่นเลยนะครับ ยังไม่เอาบูชเชอร์ไป boost ครับ เลือกกดโลครับเป็น สามหมื่นสามพัน ครับ แล้วก็แบงค์ไมเน็กซัสทำการขวดไปเลยครับ skill ของอัลเคมินครับ ซี บี หนึ่ง ครับ ลุกเวลโลกเวลโลกบวกเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ครับ ก็จะเป็น boost สิบห้า นะครับ เป็น ยี่สิบแปด สี่แปด ห้าสิบสาม ครับ แล้วคุณคิมเลือกที่จะ no guard ครับ first check เป็นแบงค์ไม second check เป็นคีครับโอ้คิม damage check เป็น heal ครับฟื้นฟูหนึ่ง damage ก่อนครับ เมื่อกี้เคลียร์แบงค์ไมพลังให้เวลโลดครับอ่ะใบดอกสองครับเป็น heal อีกแล้วครับ อ่ะฟื้นฟูหนึ่ง damage ครับ โอ้ฮิวสองใบติดนะครับ ธรรมดาที่ไหนครับ แน่นอนว่าก็ทำการนับใบเหมือนเดิมครับ ทางเวโลกตีครับ สามหมื่นห้าครับเมื่อกี้ตกทิ้งสองลูกครับก็เลยการได้ครับ และข้างเวลโลกที่ลุกมาจากอัลเคมิสครับข้างนี้แรง แรงนะครับข้างนี้แรงนะครับ แน่นอนว่ามันแค่คีย์เดียวนะครับ คุณคิมอาจจะลืมไปนะครับ ทำให้คุณคิมนะครับเลือกที่จะ no guard ครับและก็เช็คบอร์ดครับเป็น persona นะครับ และแน่นอนว่า skill ของเจ้าบูเชอร์ครับก็เลือกที่จะเอาโคลอสัสเข้า soul ไปครับแต่เขา turn คุณคิมครับ stand draw charge สาม energy ครับแล้วก็ทำการ persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ ตอนนี้ deck คุณบุ๊กเหลืออยู่สองใบครับ ขอเพียงแค่คุณบุ๊กการ์ดการโจมตีทั้งหมดได้ครับและเข้า turn จั่วคุณบุ๊กก็อาจจะเป็นผู้ชนะไปเลยนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคุณคิมก็เลยต้องเอา persona ride ในการกดดันครับเพื่อที่จะเอามือให้คุณบุ๊กแหกให้ได้นั่นเองนะครับทำให้มือคุณบุ๊กไม่พอการ์ดในการโจมตีที่เหลือครับ ขอแค่เข้าแค่ damage เดียวคุณคิมก็จะชนะแล้วนั่นเองครับใช้งาน skill ของบัฟซากาอักเซยาครับมือหนึ่งใบเข้า soul ครับและเอาดาบไปติดครับแล้วก็ชาร์จหนึ่ง energy ครับแล้วก็จ่าย สาม จี ของเทคอาพาราครับโดดลงมาก่อนครับ skill ของอาพาราเมื่อโดนโดดมาก็ power ปั่นอีก ห้าพัน ครับ จากนั้นก็ call อุกุมชาติครับขอทิกมูลครับและก็ call ไดโนเฟสลงมาครับ แล้วกด soul blast สองสารหน้า van บวกหนึ่งคีครับ เอาอุกุมชาติขวดไปก่อนเลยครับ แต่เราปาหมื่นห้าครับอ๋ออุกุมชาติตีแค่ยี่สิบห้าครับ แล้วก็บาสกาตีครับเดรสวูสครับ แล้วคุณบุ๊กป้า พี จี ไปเลยครับ ทำการ triple drive ครับ พี จี ครับอุกุมชาติครับแล้วก็ heal trigger ครับโอ้โห heal เก่งมากครับอ่ะฟื้นฟูหนึ่ง damage ก่อนครับ เฮ้ย ดูเหมือนจะเผลอหยิบไดโนเฟสนะครับไดโนเฟสไปนั้นเป็นไดโนเฟสที่เอาไปบายนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ให้พลังอุกุมชาติครับแล้วก็ ซี บี ครับ ลุกอุกุมชาติลงมาครับ แล้วก็ข้างอุกุมชาติตีครับแน่นอนว่าข้างนี้แรงมากครับ มือคุณบุ๊กมีแค่สองใบนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณบุ๊ก take damage check ตรงนี้คุณบุ๊กแพ้พอ deck out นะครับเพราะว่าพอเข้า turn คุณบุ๊กไปนะครับก็จะ จั่วการ์ดใบนั้นขึ้นมาครับการ์ดใบสุดท้ายใน deck ครับแล้วก็ deck out ไปเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะและข้างอภาราตีครับ แน่นอนว่าคุณบุ๊กกัดได้ครับแต่ว่าเข้า turn คุณบุ๊กจั่วครับทำให้ชัยชนะตกเป็นของคุณคิมที่เล่นบาฟซาก้านั่นเองนะครับ